แต่สิ่งที่โปเชตติโน่พูดอะแน่นอนมันพูดจากปากเขาอะมันไม่มีอะไรที่จะเชื่อได้มากกว่าการถูกพูดออกมาถูกพ่นออกมาจากปากถูกไหมอันนี้คือพอชพูดเองว่าเขายังมีความสุขแต่ถ้าพวกเราจะคาดหวังหรือพวกเราจะคิดกันต่อเนี่ยเราก็อาจจะคิดกันต่อได้ว่าเฮ้ยการที่โปเชตติโน่ยังทำงานที่ เป เอส เช อยู่และเขาถูกสัมภาษณ์ก่อนเกมที่เขาคุม เป เอส เช เจอกับแมนซิตี้มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอยู่แล้วที่เขาจะต้องตอบไปแบบนั้นมันคงไม่มีมนุษย์คนไหนที่ทำงานให้กับอีกที่หนึ่งแล้วให้สัมภาษณ์หรือบอกออกสื่อเลยว่าผมเบื่อแล้วที่นี่ผมรู้สึกไม่มีความสุขและผมสนใจงานที่นู่นมันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วถูกไหมทุกคนในโลกความเป็นจริงอะแฟนบอลก็อาจจะคิดต่อกันได้จากเรื่องนี้แต่เอาเป็นว่าปอเชติโน่บอกเขายังมีความสุขแต่จะพูดจริงหรือว่าพูดแค่ออกสื่อนี้เราไม่รู้ถ้าดูแค่ตามทิศทางข่าวก็คือแมนยูยังให้ความสนใจไปที่โปเชติโน่ถ้าพอตคุมพี่คิดว่าใช้แผนอะไร สี่ สอง สาม หนึ่ง เลยครับเพราะว่าโปเชติโน่ตั้งแต่ตอนคุมสเปอร์เขา สี่ สอง สาม หนึ่ง อยู่แล้วผมรู้สึกว่าตัวเลือกตอนนี้ถ้าดูจากในตลาดนะคนที่เป็นไปได้มากที่สุดมันดูเป็นโปเชติโน่นะเพราะว่าแมนยูโจทย์คือคุมตอนนี้เลยไม่ใช่ตอนจบฤดูกาลในขณะที่ตัวเลือกแต่ละคนที่แมนยูไปมีข่าวอ่ะมันคือทุกคนเขามีงานกันหมดแล้วต่อให้เป็นคนที่ว่างงานเขาก็มีอย่างซินดินซีดานที่เขาไม่ได้วางแผนว่าจะเข้ามารับงานและเขาไม่ได้อยากมารับอ่ะซีดานก็ปฏิเสธไปกับอีกคนนึงอย่างลาฟลังนิกที่มีข่าวเนี่ยแมนยูอยากได้คนมาคุมตั้งแต่ตอนนี้จนถึงจบซีซั่นแต่ลาฟลังนิกอ่ะการเป็นผู้จัดการทีมเขาอาจจะยังไม่ได้แบบฉายหรือมีประวัติแบบโชคโชนมากแต่ว่าเรื่องการบริหารการจัดการทีมการวางโครงสร้างมันเห็นเลยว่าสำหรับเขาเขาเหมาะกับการทำงานแบบวางแผนระยะยาวซึ่งการที่คุณจะไปเอาลาฟลังนิกมาแล้วให้คุมแค่จบซีซั่นตอนเนี้ยเขาไม่มาหรอกเขาเป็นคนวางระบบเขาต้องการอำนาจเขาต้องการวางระบบและเขาต้องการระยะเวลาแน่นอนตัวเลือกของเราแต่ละคนมันไม่ได้อะแล้วก็อะอย่างเบรนแดน ร็อดเจอร์อย่างเงี้ยเป็นอดีตลิเวอร์พูลแฟนแมนยูก็เริ่มแบบเฮ้ยแล้วก็อะเรื่องคุมเลสเตอร์เขาอาจจะมีแชมป์ เอฟ เอ ครับก็จริงแต่ว่าผลงานร็อดเจอร์ก็ยังขาดความสม่ำเสมออยู่ถ้าพูดกันแบบตามความเป็นจริงแม้เขาอาจจะมีทรงบอลมีวิธีการที่ดุดันตั้งแต่ตอนทำสวอนซีทำลิเวอร์พูลก็ก็ดูโอเคนะแม้จะพลาดแชมป์พรีเมียร์ลีกไปแต่ว่าเขาก็ยังคงเป็นโค้ชที่ขาดความสม่ำเสมอในเรื่องของผลงานนะมันก็อาจจะแบบไม่ได้หนีจากโอเล่มากหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้นะหลายๆคนที่ผมดูแบบ feedback เรื่องร็อเจอร์ก็ดูจะไม่ค่อยเอากันแล้วก็เอริกเทนฮากเนี้ยเขาชัดเจนมากว่าเขาให้ความเคารพต่ออาชีพที่เขากำลังทำต่อบริษัทที่เขากำลังอยู่นั่นคืออาแจกอัมสเตอร์ดัมเขาไม่มีความคิดที่จะออกจากอาแจกตอนนี้จริงๆมันก็เช่นเดียวกับร็อเจอร์ร็อเจอร์ก็ไม่ได้มีความคิดที่อยากจะออกในตอนนี้แต่ในเคสของโปเชติโน่ตามรายงานของสื่อเขาบอกว่าแม้โปเชติโน่จะมีงานคุมเปเชอยู่แต่ว่าณเวลาเนี้ยตัวเขากับการทำงานที่ปารีสอะมันไม่ได้มีความสุขขนาดนั้นเขาไม่ได้ทำงานในแบบที่เขาคิดเขายังปรับตัวไม่ค่อยได้เขายังมีปัญหาการคุมห้องแต่งตัวคุมนักเตะซูเปอร์สตาร์เขายังทำงานกับผู้บริหารแล้วมันไม่ค่อยลงล็อกมันไม่ค่อยคลิกกันกับรู้สึกจะเป็นเลโอนาร์โดที่เป็นดรอปของที่นั่นอะไรแบบเนี้ยมันดูจะมีปัญหาจุกจิกกวนใจทำให้ พองานที่อังกฤษว่างแล้วเป็นแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดโหยหาและอยากจะมาทำอ่ะเขาไม่ได้พูดนะแต่สื่อรายงานว่าโปเชตติโน่เปิดใจรับถ้าเกิดแมนยูติดต่อมาเขาก็พร้อมที่จะมาเจรจาอะไรทำนองนั้นแล้วก็เหมือนจะเป็น choice ที่ถ้าเกิดติดต่อมาก็พร้อมจะมารับทันทีเลยแต่ก็ต้องวงเล็บว่าตอนนี้เขาก็คุมเปแอสเชอยู่มันเป็นไปได้ยากมากที่เราจะไปเอาโปเชตติโน่มาได้เว้นแต่ว่าเปแอสเชจะไม่เอาโปเชตติโน่แล้วมีตัวเลือกที่พวกเขาต้องการแล้วสมมุติว่าเป็นซีนาดินซีดานที่เปแอสเชอยากได้และเขาดันได้ซีดานมาเขาก็อาจจะปลดโปเชตติโน่แล้วเราก็อาจจะเอามาได้ถ้ามันเป็น way เนี้ยมันจะลงล็อกแต่มันเป็นไปได้ยากมากเราก็ได้แต่หวังแต่ถ้าได้มาถ้าได้นะอย่างน้อยสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราจะไม่ต้องรอกันนานมากอย่างแรกคือเรื่องของการปรับตัวกับอังกฤษโปเชตติโน่คุ้นเคยอยู่แล้วกับการทำงานในพรีเมียร์ลีกทำงานในอังกฤษเขารู้เรื่องราวของแมนยูไนเต็ดอยู่แล้วว่าเป็นทีมแบบไหนใครแบบสายบ้าประวัติศาสตร์สายอะไรก็ตามแต่เรื่องแชมป์เรื่องอะไรก็เขารู้ถึงความยิ่งใหญ่ของยูไนเต็ดอยู่แล้วแต่ถ้าเอาถึงปัจจุบันนี้แมนยูไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนที่สลาตันพูดอะพูดกันแต่เรื่องความสำเร็จในอดีตแต่ตอนนี้คุณไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วก็ถ้าเอาณปัจจุบันโปเชตติโน่ก็เข้าใจว่าแมนยูกำลังเจอกับอะไรเพราะเขาคุมสเปอร์เขาก็เห็นแมนยูตอนที่วิกฤตตอนนี้เขาไปคุมเปแอสเชเขาก็รับรู้อยู่แล้วว่าแมนยูเกิดอะไรขึ้นอยู่บ้างแม้เขาจะไม่ได้รู้ detail แต่ก็เห็นว่าแมนยูมันไม่ใช่แบบนี้ปะวะเขาก็เข้าใจอยู่แล้วประวัติศาสตร์มันคืออะไรเขาทำอะไรกันมามีแชมป์มีอะไรความยิ่งใหญ่เป็นยังไงในยุคของเซอร์อเล็กและถ้าเขามาเขาต้องมาทำอะไรเขาต้องเรียกอะไรกลับมาให้ยูไนเต็ดบ้างผมว่าเขาเข้าใจอยู่ประมาณหนึ่งในความเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะมันก็เป็นงานที่เขาตามที่สื่อรายงานเหมือนเป็นงานในฝันงานที่เขาปรารถนาเหมือนกันเรื่องการปรับตัวเรื่องการเข้าใจวัฒนธรรมองค์กรผมว่าโปเชตติโน่เข้ามาแล้วปรับตัวได้ไม่ยากแล้วก็น่าจะเข้าใจดีอยู่แล้วด้วยส่วนอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของระบบการเล่นแมนยูไนเต็ดวางรากฐานกับสโมสรตอนนี้คือ สี่ สอง สาม หนึ่ง ตั้งแต่ชุดเยาวชนเลยอันเนี้ยตอนแรกผมไม่รู้ว่าเขาวางกันยังไงแต่เหมือนวันนั้นผมไปนั่งกับเลดคาเฟ่แล้วพี่โจที่เป็นแอดมินเป็นเจ้าของเพจ Alpha Zero พี่โจบอกว่ายูไนเต็ดวางโครงสร้างไว้เลยว่า สี่ สอง สาม หนึ่ง ในทุกชุดเพื่อที่พอเวลาจะดันเด็กคนไหนขึ้นมาเนี่ยจะได้สามารถขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ได้เลยโดยที่ไม่ต้องมานั่งปรับระบบกันแล้วโปเชตติโน่ชัดเจนเรื่องระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง มากเลยคิดว่าเนี่ยกับระบบก็ดูตอบโจทย์กับโปเชตติโน่อีกและที่สำคัญเมื่อวานผมไลฟ์กับพี่ต้นตัวเทพฟุตบอลแล้วก็พี่บอลฟุตบอลแม็กเมื่อวานพี่ต้นที่เป็นแฟนสเปอร์เนี่ยเราก็พูดกันถึงเรื่องโปเชตติโน่แล้วพี่ต้นก็บอกว่าเขาอะมีความเป็นห่วงเรื่องนึงสำหรับแมนยูกับโปเชตติโน่นั่นคือเรื่องของความสำเร็จเพราะเขายังไม่แน่ใจว่าโปเชตติโน่เนี่ยในเรื่องของการดันดาวรุ่งในเรื่องของการวางระบบในเรื่องของการสร้างทีมเนี่ยโปเชตติโน่สามารถทำเรื่องพวกนี้ได้สามารถหลอมรวมตั้งแต่ดันดาวรุ่งซื้อตัวเข้ามาเอามาหลอมรวมทีมเนี่ยเขาสร้างทีมได้ในสไตล์ฟุตบอล pressing ซึ่งเป็นฟุตบอลสมัยนี้ที่กำลังได้รับความนิยมในขณะที่มาริซิโอ โปเชตติโน่ก็เป็นบอล pressing แล้วตอนที่คุมสเปอร์พี่ต้นเล่าให้ฟังว่าโหโปเชตติโน่แม่งคือซ้อมหนักมากผู้เล่นทุกคนคือต้องวิ่งต้อง press จนเหมือนมีเรื่องค่าเฉลี่ยการวิ่งต่อเกมเยอะมากผู้เล่นสเปอร์ในยุคของโปเชตติโน่ เราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะอย่างน้อยเนี่ยไอ้เรื่อง pressing ไอ้เรื่องการขยับตัววิ่งทั้งเกมเนี่ยผู้เล่นแมนยูที่ดูขยับกันงงๆขยับกันแบบไม่รู้เรื่องถ้าเรามีโปเชตติโน่เขาก็จะมาทำเรื่องพวกนี้ได้วางระบบพวกนี้ได้แล้วก็ต่อยอดจาก สี่ สอง สาม หนึ่ง ไปด้วยที่เรากำลังวางไว้อยู่มันเหมือนเราขาดระบบแล้วโปเชตติโน่มีระบบกับแผนแบบนี้เลยอ่ะก็แค่เติมระบบเท่านั้นเองแต่สิ่งที่พี่ต้นบอกว่าเขาเป็นห่วงนั่นคือการที่โปเชตติโน่เนี่ยยังไม่ได้มีบารมีเรื่องความสำเร็จเขายังไม่ได้ยอมรับว่าเป็นกุนซือที่เป็นระดับ World Class หรือเป็นระดับแบบโทมัสทูเคิลเป๊ป กวาร์ดิโอล่าหรือเยอร์เกนคล็อปหรือแม้กระทั่งอันโตนิโอคอนเต้ก็ตามพอชยังขาดเรื่องของ trophy ความสำเร็จเขาคุมสเปอร์ได้ถึงนัดชิงเขาคุมเปแอสเชได้มาแชมป์หนึ่งแต่มันเป็นแชมป์ที่ก็ไม่ได้แบบยิ่งใหญ่อะไรมันเป็นแชมป์ที่มาคุมแล้วก็ได้เลยอะไรแบบเนี้ยมันก็ยังไม่ได้รับการยอมรับมากเขาอะยังขาดเรื่องนี้พี่ต้นก็ห่วงเรื่องนี้ว่าถ้าเกิดมาคุมแมนยูที่เฮ้ยแมนยูเป็นทีมที่ขุมกำลังตอนนี้ถูกเติมมาแบบแทบจะสมบูรณ์ในทุกตำแหน่งแล้วอ่ะอาจจะมีปัญหาที่มิดฟิลด์ตัวรับซึ่งไอ้มิดฟิลด์ตัวรับที่มันมีปัญหาตรงเนี้ยถ้ามันได้ระบบเข้าไปช่วยอ่ะมันน่าจะสามารถพอประคับประคองเราเล่นได้ถ้ามีคนที่วางระบบให้แต่สิ่งที่สำคัญคือโปเชตติโน่จะสามารถ control ทีมนี้ได้หรือเปล่ามีทั้งซูเปอร์สตาร์ระดับแชมเปี้ยนมีนักเตะที่มีความหิวกระหายและก็อาจจะมีนักเตะบางคนที่ถอดใจกับระบบหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ถ้านักเตะบางคนไม่ได้รู้สึกเชื่อมั่นในโปเชตติโน่มันอาจจะก่อปัญหาอะไรหรือเปล่าในอนาคตก็ไม่รู้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงว่ากุนซือที่บารมีถ้าเกิดมันยังไม่ถึงยังไม่สำเร็จเนี่ยจะเอาทีมชุดนี้อยู่หรือเปล่าอันนี้ยังตั้งคำถามกันอยู่เพราะว่าเขาก็ยังต้องการการพิสูจน์เหมือนกันแต่ในอีกแง่นึงถ้าเราพูดกันถึงเรื่องที่ว่าโปเชตติโน่ยังเป็นกุนซือที่ขาดความสำเร็จมันก็สามารถคิดได้ว่าบางทีโปรไฟล์ของเขามันอาจจะมาถูกเติมเต็มที่นี่ก็ได้สิ่งที่เขามีนั่นคือการอ่ะเขาสร้างทีมได้เขาดันดาวรุ่งเขาให้โอกาสเขาซื้อนักเตะเขามีระบบที่เขาใช้อยู่แล้วเขามีวิธีการที่เขาใช้เขามีเรื่องระบบ pressing แต่เขาขาดความสำเร็จบางทีเขาอาจจะเอาสิ่งที่เขามีมาเจอกับทีมยูไนเต็ดตอนนี้นั่นก็คือความสามารถทักษะทุกอย่างที่ยูไนเต็ดมันมีนักเตะที่พร้อมที่จะไปลุ้นแชมป์แล้วแต่ขาดระบบในขณะที่โปเชตติโน่เนี่ยมีระบบแล้วแต่ขาดความสำเร็จพอสองอย่างนี้มาเจอกันมันอาจจะส่งกันแล้วก็ไปลุ้นแชมป์ก็ได้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ชวนคิดหลังจากที่เมื่อวานนี้คุยกับพี่ต้นตัวเทพฟุตบอลและก็พี่บอลเทนนิสันที่เป็นเจ้าของเพจฟุตบอลแม็กเนาะไม่รู้ว่ากับสถานการณ์ตอนนี้ที่ตัวเลือกเราก็ไม่ได้มีให้เลือกมากนักถ้าได้โปเชตติโน่ก็น่าจะเป็น choice ที่ดีนะพอผมได้ยินพี่ต้นบอกว่าโปเชตติโน่อ่ะมันเคี่ยวมากเลยนะเว้ยตอนแรกพี่ต้นอ่ะห่วงว่าถ้าเกิดโปเชตติโน่มาแล้วสมมติว่าสมมุตินะบอกบังคับว่านักเตะทุกคนต้องวิ่งแล้วสมมติมีคนนึงไม่วิ่งแล้วคนนั้นเป็นปอป็อกบาที่แบบไม่ได้อยาก pressing ไม่ได้อยากวิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งเกมอย่างเงี้ยแล้วเกิดงี่เง่าขึ้นมาเนี่ยเขากลัวมันจะมีปัญหาระยะยาวผมก็เลยคุยกับพี่ต้นว่าพี่ต้นไม่ต้องห่วงหรอกนะเวลาเนี่ยปอป็อกบาถ้าเกิดเล่นไม่ได้อ่ะเขาก็ต้องโดนขายเขาก็ต้องโดนปล่อยดีไม่ดีอ่ะต่อให้จะได้ไม่ได้เราไม่รู้แต่ป็อกบาสถานะคือมันยังไม่ต่อสัญญาเลยเขาอาจจะเดินจากไปด้วยซ้ำแบบฟรีๆก็ได้เราไม่ต้องไปสนใจนักเตะคนเดียว หรือ สอง คนหรอก ผมอยากได้กุนซือที่มาแล้วใส่ระบบ ถ้าใครไม่พร้อมวิ่ง ใครไม่พร้อมทำงานหนักเพื่อยูไนเต็ดขายแม่งทิ้งให้หมด แล้วเอาคนที่พร้อมเข้ามา ในเมื่อเราอุตส่าห์จะได้กุนซือที่มีระบบแล้วอะแต่มึงจะไม่ทำตามระบบ มึงก็ออกไปอะไรแบบนี้